สวัสดีเจ้า วันนี้แม่โอ๋จะปาไปผ่อเก๊าผักปั๋งเนาะเจ้า หรือว่าผักปลัง มันเป๋นไม้เลื้อยนะเจ้า ลำต้นอวบเนาะ เกลี้ยงกลม เป๋นใบเดี่ยว อันนี้ก็คือยอดของผักปั๋งนะเจ้า ใบของมันพอขยี้แล้วก็จะเป๋นเมือกเหนียวๆ เนาะ ขอบใบก็จะเรียบนะเจ้า ผักปั๋งมีสองชนิดนะเจ้า ก็คือผักปั๋งขาวกับผักปั๋งแดงนะเจ้า ผักปั๋งแดงนี่ลำต้นก็จะเป๋นสีแดงเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นดอกผักปั๋งนะเจ้า แล้วก็ผักปั๋งชนิดนี้เปิ้นจะกิ๋นดอกมันเนาะ เปิ้นจะฮ้องบอกว่าผักปั๋งปุ๊กนะเจ้า แต่มันก็จะมีผักปั๋งแหมอันนึ่งตี้ว่าเปิ้นเอาไว้กิ๋นใบ อันนั้นยอดก็จะอวบกว่านี้นะเจ้า ผักปั๋งนี่นะเจ้า จะเอาไปเยียะกับข้าวได้หลายอย่างเลยนะเจ้า อย่างเช่น เอาไปแก๋ง เอาไปผัดน้ำมันหอย เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก แล้วก็เอาไปแก๋งใส่ผักอะเยาะอะแยะ ผักละ ผักเสี้ยว อย่างอี้ก็ได้นะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นแก่นผักปั๋งเนาะเจ้าเนาะ อันตี้แดงๆ สีม่วงๆ นั่นก็คือ เป๋นผักปั๋ง แก่นผักปั๋งตี้มันสุกแล้วนะเจ้า ก็คือถ้ามันแห้งหรือว่ามันหล่นเนี่ย มันก็จะขยายพันธุ์ได้ต่อไปนะเจ้า อันนี้แก่นผักปั๋งตี้สุกแล้วนะเจ้า ถ้าเอามาบีบๆ บี้ๆ ก็จะเป๋นเมือกนะเจ้า แล้วก็จะมีสีอ่อนๆ เนาะ ก็คือสีม่วงอ่อนๆ แต่คนตี้เปิ้นเล่นของก็คือหมายถึงไสยศาสตร์นะเจ้า ตี้มีก๋านใจ๊คาถาอาคมเนาะ เครื่องรางของขลัง เปิ้นจะบ่นิยมกิ๋นผักปั๋งกั๋นนะเจ้า เพราะเปิ้นเจื้อว่ากิ๋นแล้วเนี่ย ของก็จะเสื่อม แต่ว่าคนใก้คลอดหรือว่าคนตี้ต๊องตี้ไส้ตี้แบบจะเกิดแล้วเอี้ยเจ้า เปิ้นบอกว่ากิ๋นดีนะเจ้า เพราะว่ามันจะทำหื้อคลอดง่ายเนาะ ละอ่อนออกมาได้ง่ายนะเจ้า สรรพคุณของผักปั๋งนะเจ้า มีนักขนาดเลย ช่วยในเรื่องท้องผูก แล้วก็ชูกำลังเนาะ แล้วก็มีเส้นใยอาหาร ฟอสฟอรัส แคลเซียม เหล็ก วิตามินเอ วิตามิน B1 B2 วิตามินซี และก็ไนอาซินตวยนะเจ้า แล้ววันนี้เดี๋ยวเฮาจะมาเก็บผักปั๋ง แล้วก็เอาไปเยียะกับข้าวกั๋นเนาะ วันนี้เฮาจะแก๋งผักปั๋งใส่จิ๊นส้มนะเจ้า เนี่ยเจ้า เวลาเก็บเฮาก็จะเก็บเป๋นจ้อๆ ไปเลยเนาะ จ้อนึ่งก็เนี่ยเจ้า งามๆ เลย ผักปั๋งนะเจ้า เป๋นสมุนไพรตี้ใจ๊ได้ทั้งต้นเลยนะเจ้า กิ่งก้านก็จะได้ใจ๊รักษาฝีเนาะ แก้อาการปัสสาวะขัด ท้องผูก ท้องอืด ลดไข้ ใบผักปั๋งก็จะเป๋นยาขับปัสสาวะนะเจ้า รักษาอาการอักเสบ รักษากลาก ดอกผักปั๋ง รักษาเกลื้อน ราก แก้โรคมือเท้าด่าง แก้รังแค เป๋นยาระบายอ่อนๆ นะเจ้า เม็ดแก่ของมันเนี่ยสามารถใจ๊เป๋นสีผสมอาหารได้ตวยนะเจ้า ผักปั๋งนี่นะเจ้า เหมาะกับก๋านล้างพิษ ดีท็อกซ์แบบธรรมชาตินะเจ้า เพิ่มภูมิคุ้มกัน ปรับปฏิกิริยาภูมิแพ้ ลดคอเลสเตอรอล ช่วยบำรุงร่างกาย ลดความดันโลหิตสูง เจริญอาหาร ช่วยรักษามะเร็งในลำไส้ เหมาะกับทุกเพศทุกวัย กิ๋นได้กู้คนนะเจ้า เป๋นสมุนไพรที่ช่วยปกป้องกระเพาะอาหาร ตับและไต ให้พลังงานหล่อลื่น เนื่องจากในผักปั๋งนะเจ้า มีเมือกเนาะ มีเมือกลื่น ช่วยหื้อระบายได้ดีนะเจ้า เก็บได้จัดนักแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะไปแป๋งแก๋งผักปั๋งใส่จิ๊นส้มกั๋นนะเจ้า ก่อนอื่นนะเจ้า เฮาก็เอาผักปั๋งปุ๊กใหญ่ๆ นี่นะเจ้า มาเด็ดก่อนเนาะ เอาหื้อปอดีกำนะเจ้า เด็ดเสร็จแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะเอาไปล้างหื้อสะอาดเนาะ แล้วก็เตรียมไว้ เดี๋ยวเฮามาเตรียมครัวต๋ำน้ำพริกนะเจ้า ก็มีพริก หาหอม เกลือ อันนี้ก็จะมีจิ๊นส้ม ผักปั๋ง มะนาว มะเขือส้มนะเจ้า อันดับแรกเฮาก็จะใส่หอมแดง หอมขาวลงไปก่อนเนาะ อันนี้เฮาแก๋งสักสองถ้วยนะเจ้า สองถ้วยน้อยๆ เนาะ เฮาก็กะปริมาณใส่เข้าไปได้เลยนะเจ้า เครื่องแก๋งคนเมืองนะเจ้า เปิ้นก็จะมีบ่กี่อย่างเนาะ บ่ว่าแก๋งอะหยังก็พริก หา หอม เกลือ เอี้ยเจ้า ก็หอมขาว หอมแดง เอี้ยค่ะ ก็ใส่เข้าไป ง่ายๆ เลยเนาะ วันนี้เฮาแก๋งผักปังเนาะ เฮาก็จะใจ๊พริกขี้หนูสดนะเจ้า ก็เก็บลูกตี้สวนมานะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะเจ้า พอมันเริ่มละเอียดแล้วนะเจ้า เฮาก็จะใส่ฮากับกะปิลงไปเนาะ แล้วก็ตำๆๆ แหมน้อยนึ่งนะเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะไปตั้งหม้อแก๋งแล้วเนาะ แก๋งผักปังใจ๊เวลาบ่เมินเจ้า กำเดียวก็แล้วละ อันนี้ก็บ่อี้ปอละเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะไปแก๋งกั๋นแล้วเนาะ ได้แล้วน้ำพริกแก๋ง อันนี้เฮาก็ตั้งหม้อนะเจ้า พอน้ำเดือดได้สักกำแล้วก็ใส่ผักปังลงไปได้เลย พอผักปังเริ่มยุบนะเจ้า ก็เอาบะเขือส้มใส่ลงไปได้เลย ถ้ามีบะเขือส้มน้อยก็ใส่บะเขือส้มน้อยได้เจ้า ถ้าบ่มีก็ใจ๊บะเขือส้มนี่ก็ได้เจ้า เสร็จแล้วสักกำก็เอาน้ำพริกใส่ลงไปได้เลย แล้วก็คนๆ เนาะ พอผักปังเริ่มจะสุกแล้วนะเจ้า เฮาก็เอาจิ๊นส้มหรือว่าแหนมนะเจ้า ใส่ลงไปได้เลย ปรุงรสเฮาก็ใจ๊ใส่รสดีแหมนิดเดียวก็ได้แล้วนะเจ้า เพราะว่าส่วนมากผักตี้เก็บมาจากสวนใหม่ๆ นะเจ้า รสชาติของมันจะดีอยู่แล้วเนาะ ก่อนใส่บะนาวลงไปนะเจ้า เฮาก็ปิดแก๊สให้เรียบร้อยก่อนเนาะ แล้วก็บีบบะนาวใส่ลงไปได้เลย แล้วก็จิมผ่อนะเจ้า ถ้าเกิดสมมุติว่ามันบ่ส้มก็ใส่แหมได้ แต่ถ้ามันส้มแล้วก็ปอแล้วเนาะ เนี่ยเจ้า เสร็จแล้ว แก๋งผักปังใส่จิ๊นส้มนะเจ้า ง่ายๆ เครื่องแก๋งก็บ่นักนะเจ้า แล้วละนะเจ้า บ่ยากเลยเนาะ ใผเยียะแล้ว ลองแล้วเป๋นอย่างใดพ่องก็ลองมาคอมเมนต์อู้กั๋นใต้คลิปนี้ได้นะเจ้า ปะกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า ขอบคุณเจ้า